เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พันตำรวจเอกบุญสารสินทอง ตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี พันตำรวจเอกธนพงษ์โพธิ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา พันตำรวจโทสุรเชษฐ์อเนกศรี รองผู้กำกับการป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยา พันตำรวจโทชัยณรงค์จิตสุนทร สารวัตรสืบสวนสภ.เมืองพัทยา พร้อมด้วยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกว่า ห้าสิบ นาย บุกเข้าตรวจสอบและจับกุมอาวุธปืนได้ ห้า กระบอก ผู้มีปัสสาวะสีม่วง สิบห้า ราย ที่บ้านภูวิลล่าภายในซอยวัดบุญกัญจนาราม ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี สืบเนื่องมาจากได้รับแจ้งจากประชาชนว่าได้ยินเสียงการใช้อาวุธปืน จึงได้นำกำลังเข้าตรวจสอบที่บ้านภูวิลล่าหลังแรก พบมีชาย สิบสาม คนและหญิง สิบเอ็ด คน รวม ยี่สิบสี่ คน ตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด พบมีสีม่วง แปด ราย ส่วนอาวุธปืนมีเครื่องกระสุนบรรจุเต็มแม็กซ์ ได้มีบุคคลในกลุ่มเคลื่อนย้ายออกไปก่อนเจ้าหน้าที่จะเข้ามาถึง ต่อมาได้เข้าตรวจสอบบ้านหลังที่สอง พบว่ามีกลุ่มวัยรุ่น แปด คน เป็นกลุ่มที่เดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงขอเข้าทำการตรวจค้น พบอาวุธปืนในรถจำนวนหนึ่งกระบอก ตรวจปัสสาวะพบสารเสพติดจำนวน เจ็ด ราย นอกจากนี้ยังไปตรวจสอบด้านหลังบ้าน พบว่ากลุ่มวัยรุ่นได้นำอาวุธปืนห่อใส่ถุงดำไปซุกซ่อนไว้ในโพรงหญ้าสี่กระบอก จึงเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน ด้านพันตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานศรี รองผู้กำกับการปราบปรามสภ.เมืองพัทยา เผยว่าก่อนเกิดเหตุได้มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากกรุงเทพได้จอดรถขวาง ทำให้กลุ่มที่เดินทางมาจากอยุธยาเข้าที่พักซึ่งอยู่ด้านในไม่ได้ จึงบีบแตรเรียกให้ออกมาขยับ แต่เกิดมีปากเสียงกัน และฝ่ายกลุ่มกรุงเทพได้ชักอาวุธปืนขึ้นมาโชว์ ทำให้กลุ่มฝ่ายอยุธยาที่มีปืนหลายกระบอก ยิงปืนขู่ลงพื้นหนึ่งนัด ชาวบ้านได้ยินเสียงทะเลาะวิวาทและเสียงปืน จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ให้นำกำลังเข้ามาตรวจสอบ แต่กลุ่มวัยรุ่นกรุงเทพไหวตัวทัน ให้เพื่อนนำปืนขึ้นรถหลบหนีไปก่อน จึงตรวจค้นเจอเพียงแมกกาซีนพร้อมเครื่องกระสุนที่ซุกซ่อนเอาไว้ในรถเท่านั้น เบื้องต้น พันตำรวจเอกธนพงษ์โพสีผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา ได้สั่งการให้ควบคุมตัวผู้ที่มีปัสสาวะสีม่วงทั้งหมดของบ้านภูวิลล่าทั้งสองหลัง รวมถึงอาวุธปืนและเครื่องกระสุนทั้งหมด ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยา เพื่อดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดทั้งหมดต่อไป
ช่วงกี่โมง
ช่วงประมาณสัก หกโมงอะค่ะ
อืม
ก็คือได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา หนึ่ง นัด แล้วก็ได้ยินเสียงโวยวาย
อืม เสียงทะเลาะกันเหรอ?
ใช่ ประมาณนั้นน่ะค่ะ ก็คือห้าม อย่า อย่า อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ อ่า ก็เลยเหมือนกับว่ามันไม่ปลอดภัย เพราะมันมี เอ่อ คนบางกลุ่มกระโดดข้ามมาทางฝั่งที่บ้าน
ครับ
โมโดด
ข้ามกำแพง
อืมข้ามมาฝั่งบ้านพี่
โดดเข้ากำแพงเลย
ใช่
ครับ แล้วไงต่อพี่?
แล้วทีนี้พอข้ามกำแพงมา เราก็เลยแบบว่า เอ๊ะ มันน่าจะมีปัญหาใหญ่แล้วแหละ เราก็เลยโทรแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่
อืม อืม เจ้าหน้าที่เลยนำกำลังมา
อ่าก็เริ่มเจ้าหน้าที่ตามเข้ามาค่ะ
พอใจไหมอยากขอบคุณเจ้าหน้าที่ไหม
ก็ขอบคุณนะคะ ก็คือมาเร็วดี ไม่งั้นถ้ามาช้ากว่านี้ก็อาจจะ อาจจะเกิดใช่
บานปลายนะ
บานปลาย มีปัญหากันมากกว่านี้
เสียงปืนยิง